เอาแล้วครับเล่นกันเลยครับตอนนี้ วันนี้มาเจอกับพี่เลครับพี่เลจะมาซัด ให้น้องพวกน้องๆดูกันโอ๊ย มาข้างหลังไม่เห็น จังหวะนี้ไปก่อนครับ ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปก่อน ค่อยว่ากัน เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้ยโอ้วิ่งผ่านหน้า ไม่ได้เอาเกาะอะไรมาด้วย น่าเกลียดมากเอามีดมาฟันโอ้โห เดี๋ยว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  ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่มาใส่หน้ากากมันถึก เราต้องลงพันหนึ่งแล้วมั้งนะ ถึงจะเอาชนะมันได้ เออจึงจะชนะมันได้ไหม headshot ครับจังหวะนี้ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน จังหวะนี้ headshot โอ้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  พวกไปทำอะไรกันข้างบน ไม่เฮ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ เดี๋ยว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 ใส่กระสุนก่อน เอาเมื่อกี้ใครล่วงต่อหน้าต่อตา มันไปทำอะไรมาอยู่ดีๆหลับ โอ้เวรกรรมเวรกรรม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว headshot ครับ บอกแล้วใหญ่โมโห โมโหไม่ดี เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ตอนมันตอนมันไว้ตอนไว้ตอนมันตอนมันไว้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย อะไรก็มันติดอะไรวะเนี่ย ช่องแคบเมืองวีด้า มันแม่นมาก เฮ้ยนี่แวบๆกูเห็นนะ ไม่ตายมันต้องบอกทางนี้แน่นอน ย้อนระแวงที่ไหน headshot ครับ headshot ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ มันคือเหตุการณ์ headshot โอ้โหเห็นหัวไวกะแวบๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห มันมองยากจริงไงตรงนี้ ยิงคูครับยิงคู ยิงคูไปก่อน เอาตาย โอ้โหมันโดดเฉียวๆนิดๆมันเล่นสมิธเลย โอ้มันอยู่ตรงนู้นนั่นไง อืม อืม อืมจะแม่นปานนั้น โดนวิ่งหนักกระโดดปืน ต่อไป ไอ้มึงแน่จริงลงมาดิวะ แน่จริงลงมา ตายแล้วเอา แน่จริงโอ้ย เร็วมากท่านี้ ตอนนี้มันเร็วมาก เดี๋ยวรอ จอมมา เฮ้ยทำอย่างนี้กับเพื่อนกูได้ยังไง ทำอย่างนี้กับเพื่อนกูได้ไงทำอย่างนี้กับเพื่อนกูได้ไง ไอ้ ไอ้ตกลงมาดิเออเอ้ยผิด เฮ้ย มิดดามมิดดามมิดดามงานนี้มีมิดดาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกูอยู่นี่กูอยู่นี่เฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ยเออมาดิมาดิมาดิ มาดิมึงมามึงมามึงมาดิ มึง ไอ้สัตว์มันหนีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงกระโดดแบบนี้ไปไหนกูฟาด กระโดดมันเขามัน เออเนี่ยอะไรเรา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  บอกแล้วโหดนะเว้ย ไอ้กูอย่างนี้กูโหดนะเว้ย โอ้ยมันโดนมันไวกว่า มาดิมาดิลงมา มาลงมาดิ อะไรเรา อะไรเรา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 มึงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไปชาร์จให้มึงไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง อือหือ เฮ้ย โอ้ แหมเว้ย อยากไปเล่นตัวบนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ มาดิมาดิ อือหือ มีมี โอ้โห เกิดไม่ทัน ไม่ได้มัวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเล่นแน่เดี๋ยวกูไปเล่นแน่กูจะแทงยับอ่ะ ไม่โดน เฮ้ย โดนคู่ ตามมา ตามมาโอ้โห ไม่โดนข้างหน้าก็ต้องโดนข้างหลังแล้ววะ เฮ้ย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 มั่วมั่วเกิดการมั่วกันขึ้น โอ้ ดูไม่ทัน มาอีกแล้วมาอีกมาอีกแล้ว วะ มาดูว่ากูแทงมิดตรงเว้ย กูแทงมิดตรงเว้ย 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 โดนปุ๊บ หลบ มันกระพริบอยู่เฮ้ยอย่าเข้าไป โอ้โห ง่ายๆอ่ะดิ เดี๋ยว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  มาดิลงมาแน่จริงลงมา กูโหดนะเว้ย โอ้มันจ้องจึ๊ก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  เจอดิเจอท่านี้กูเลยมา มามึงโผล่มามึงตายแน่ กูรับรอง เอ้า ไปไหม ไปไหมไปไหม ไปไหมดีมา มึงจะไปไหนหรอ มึงดูกูเอา ไปมาอีกแล้ว มา มามึงมา มึงเข้าเหลี่ยมกูมึงตาย มาดิ ไม่ได้วะ ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มาอีกรอบหนึ่ง มามามึงมา มาดิมึงมาดิ ไอ้สัสไปโดนเออกูบอกแล้วมึงต้องโดนมึงกูจะวามเลย เออโธ่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิเป็นเครื่องจักรเลยมึงมา มึงมาดิ มึงมาดิมึงมาดิ โอ้ยมาดิ ไม่ได้ไม่ได้ ตามเล่นโอ้โห มีแดงมีแดง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเจอเจอ โอ้โห โอ้โหจะแทงเหรอจะแทงเหรอ จะแทงเหรอ มาดิ มาดิ เอ้ยเอ้ยเฮ้ย อย่ามาใกล้ใกล้มันดิ อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า ทำไมทำไม เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย โอ้โห headshot มันจังหวะมันชุลมุนมาดิมันเสือกก้มหัว เออ